วันที่ 18 มกราคม 2567 ค่ะ ฮอนด้าโชว์ฟอร์มโหดในศึก Dakar Rally 2024 กวาด 3 อันดับท็อปทรีทั้ง 2 stage โดย stage ที่ 9 เอเดียมฟานเบเวเรสหมายเลข 42 บิด ฮอนด้า CRF 450 Rally เก็บชัยบนเส้นทางรวม 639 กิโลเมตร ขณะที่ริกกี้ บราเบก หมายเลข 9 และพาโบ ควินตานินยา หมายเลข 7 ทีมเมทจากยอดทีม Monster Energy Honda จบการแข่งขันในอันดับที่ 2 และ 3 ตามลำดับค่ะ ต่อเนื่องด้วยการคว้าชัยใน stage ที่ 10 บนเส้นทาง 612 กิโลเมตร โดยจากผลงานของริกกี้ บราเบก ตามด้วยโฮเซ อิกนาซิโอ คาเนโฮ หมายเลข 11 และเอเดียน ฟานเบเวเรน หมายเลข 42 ในอันดับที่ 2 และ 3 ตามลำดับค่ะ ผ่านการแข่งขัน 10 stage ริกกี้ บราเบก ยังครองอันดับผู้นำคะแนนรวมสะสม เมื่อวันที่ 15-16 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้การแข่งขันแรลลี่ที่ใหญ่ที่สุด และคฤโหดที่สุดในโลก Dakar Rally 2024 จัดขึ้นในทะเลทรายของประเทศซาอุดีอาระเบีย รวมระยะทางกว่า 7,891 กิโลเมตร จะมีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องไปจนถึง stage ที่ 12 ในวันที่ 19 มกราคม 2567 ค่ะ